สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Lethal Company นะครับผม อันดับแรกเราจะต้องเล่นแล้วก็ เราจะไม่เล่นกับคนอื่นนะครับ เราจะมาเล่นแบบนี้ เราจะมาเล่นครั้งแรก เราก็จะมาเล่นครั้งคนเดียวเราจะมาเล่นตรงนี้ครับแล้วเราก็จะมีตังค์อยู่60 บาทตอนเริ่มเกมนะครับ เราจะไปลุยกันต่อ อันดับแรกเราต้องพิมพ์ชื่อ <laughs> พิมพ์ชื่อดาวอ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ ชม
Welcome to your first day.
โอ้ ชื่อดาวเหรอ ไม่ใช่มั้ง ไม่ใช่มั้งไม่ใช่มั้ง ระดับดี เฮ้ย โอเคเรามาดูกันเลยแต่ว่าเสียงมันโคตรดังเลยอ่ะ ว้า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 มันจะกูโดนแล้วเหรอวะเนี่ย เก้าอี้ ถอดหูฟังออกเลย ไอ้เหี้ยขอโทษเลยกูเหี้ยไม่งมาถึงแม่งเหี้ยก็เสียงโคตรดังเลยทุกคน อีโร โอเคมาถึงแล้ว เราจะเข้าห้องนี้กันนะครับผมเข้าเลยเดี๋ยวนะมัน มืดจังวะ เฮ้ยโย่ มืดจังวะ โอ้โอ้ อี โอเคได้แล้ว เฮ้ยโย อย่างอะ ออกมาเลย จี้โคตรน่ากลัว ชิคกี้ กูอยู่ไหนวะเนี่ยทุกคน มันโคตรมืด โคตรวิตกเลยทุกคนไม่โคตรกู เย้
สามารถกดกุญแจได้หรืออาจจะมีอันตราย
ไม่มี Let's go โป๊กออกมาแล้วเย้ตกแล้ว คิดแกนี่คือตัวอะไร อ้า What the fuck กูตายได้ไงทุกคนกูตายได้ไง
ซ้ายถูกแล้วจะโดนตัวอะไรนะ
กูไม่รู้ ไอ้เชี่ยกูตาย นั่นแหละทุกคน เล่นคนเดียวอ่ะนะทุกคนผมตัดสินใจแล้วผมจะเล่นกับคนอื่นเดี๋ยวลองหาเซิร์ฟดูแล้วกันนะ เซิร์ฟนี่ดูดิว่าจะเข้าได้หรือเปล่า เข้ามาแล้ว โอเค ผมว่าจะเป็นคนไทยอ่ะนะ ไม่ใช่อ่ะโอเคก็งั้นก็แล้วไปทุกคน โอเคเราจะไปดาวอื่นต่อเลยไม่มีใครพูดเลยนะทุกคนไม่มีใครพูด อะไรวะเนี่ย โอ้โหมีหน้ากากตรงนี้ด้วยชิปละ โอ้ ไปกันเลยเพื่อนระดับอะไรนะ ไม่มีระดับบอก ไอ้เหี้ยเพื่อนมันซื้อมีดมาไว้สำหรับฆ่าพวกมันโดยเฉพาะเลย ระวังพวกตัวอันตรายเลยละกัน ผมเหนื่อยแล้วอะ ผมว่าผมก็จะไม่ตายนะ Let's go พอดีว่าอย่างนั้นผมก็แบบอย่างน้อยเขาก็ไม่พูดกันหรอกนะเขาก็ไม่ปิดหูไม่ หรือเปล่าวะ
โอ้ยเหี้ยนี่มันระดับโคตรยากนี่หว่า
ชิปแล้วทุกคนนี่มันระดับโคตรยากเลยนี่หว่า เฮ้แต่ของยังไม่เต็มยานท่านั้นยังกลับไปไม่ได้เอ้ยเจอแล้ว
มึงไม่รู้หรอว่ามันมีตัวอะไร มันมีเยอะมันคือเขียว มีมั้งตัวตุ๊กตาที่มันหันหลังแล้วมาจ้องเข้าไป แล้วก็
ไอ้เหี้ย
กล่องเพลงที่มันจะไม่ทำร้ายมึงแต่ถ้าเปิดมามันจะทำร้ายมึงกับ เด็กน้อยเสื้อสีแดง
เชี่ยโคตรหลอนเลย เชี่ยอะไรเนี่ย โรบอทอ่ะกูขอนะเพื่อน แก้วน้ำกูขอเต็มมือแล้วไปดีกว่า โอเคทุกคนเราได้มาแล้วเราก็จะกลับขึ้นยานกันนะครับผม ไม่ถึงเอาของไปไว้บนยานแล้วค่อยมาใหม่ แม่งก็เสียเลยว่าจะมีตัวอะไรต่อ โอเคเราจะใช้นี่ไปก่อนกบ ตกใจหมดเลย นั่นแหละยานเยอะโอ้โหเดินช้าว่ะ แม่งถ้าเกิดมันมีอะไรมาฆ่าผมเนี่ยกูจะตกใจมากๆเลยเพราะ ไม่แบบหูฟังกอกหูแล้วแม่งเสียงโคตรดัง ช่วยด้วย ไปอย่างที่ว่า ตีให้หมดเอ้ย what the fuck กด G G G โอเคที่เหลือแล้วโอ๊ย ขอโทษเพื่อน ที่เหลือแล้วก็แค่เราจะอยู่บนยานนะครับผมเราจะไม่ไปทำอะไรก็ตามอุ้ยหน้ากากนี่กูเจอหน้ากากกูจะเอาหน้ากากไปใส่ ลิ้นแดงน่าจะใช่แหละ เต็มไปหมดเลย เนี่ยสีแดงอ่ะ ว้ายว้าว
บอยเมื่อกี้
แตกหมดสี่คนเลยไงวะ
中文方面他们都进来了吧？这么难的。
ไม่รอด แต่หน้าของมันก็ยังอยู่แล้ววะ Day 2เอาไปขายของกันเถอะเพื่อน เซล ถ้าเราโดนเตะก็คือจบเลยนะทุกคน
好家伙，这外国人直接开团了啊！
退了，我退了，再见。 <laughs>
โอเค สรุปเราไม่ได้ไปขายว้ากูโดนเตะทุกคนเรียบร้อย ก็สมควรจบคลิปได้แล้วนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกัน